สถานการณ์ของแผ่นดินไหวบริเวณเกาะคิวชูทางตอนใต้ของญี่ปุ่นในวันนี้ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวจะนำรถนะคะ พาชาวไทยเดินทางกลับมายังพื้นที่ปลอดภัยเพิ่มเติมหลังจากที่เมื่อวานนี้สามารถพาคนไทยเดินกลับมาได้จำนวนหนึ่งแล้วค่ะ ช่วงนี้เราจะไปสอบถามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณกนกพันธ์พรสุขสว่าง เป็นนักศึกษาไทยในมหาวิทยาลัยริซูเมคันเอเชียแปซิฟิกในเมืองเปปุจังหวัดโออิตะนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองคุมาโมโตะ ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกนกพันธ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้อยู่ที่ไหนครับ มีความปลอดภัยดีหรือไม่
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่โตเกียวแล้วค่ะ
ได้ทราบมาว่ามีสถานที่ในการที่จะเป็นจุดในการรับคนไทยกลับมาที่ประเทศไทยหลายจุดนะคะ ขณะนี้บริเวณที่คุณกนกพันธ์อยู่มีนักศึกษาหรือว่ามีประชาชนหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนชาวไทย7 คนนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนเพื่อนมาอีกค่ะ
ค่ะสำหรับสถานการณ์ภาพรวม
แล้วก็ สถานการณ์ที่เบปปุก็คนพยายามอพยพอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วเขาก็พยายามออกจาก
ค่ะ
ในเมืองเบปปุไปฟุกุโอกะก่อนนะคะ เพื่อจะไปต่อตามที่ต่างๆ
แต่ว่าขณะนี้พื้นที่ที่อยู่ด้วยกันนี่คือมีความปลอดภัยดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่โตเกียวก็เป็นปกติค่ะ
แล้วในภาพรวมของผู้ที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้ค่ะมีความกังวลเรื่องไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ตอนนี้เรื่องของความกังวลเรื่องของ aftershock มากกว่าค่ะ แล้วก็กังวลเรื่องของจำนวนคนนะคะ เพราะว่าจำนวนคนไทยที่อยู่ในเบปปุค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วแผ่นดินไหวตั้งแต่วันที่เกิดเหตุตอนนี้ก็ยังมีการสั่นต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆค่ะ ตรงพื้นที่ตรงแถวตรงหน้าศูนย์อาหารของมหาลัยอะค่ะ มีก็พื้นยุบอะค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางมหาลัยก็สั่งปิดเรียนเป็นเวลา3 วันแล้วค่ะ
ค่ะแล้วขณะนี้มีการรายงานเพิ่มเติมว่าน่าจะมี after shock เกิดขึ้นอีกหรือไม่คะ
ใช่ มีรายงานนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ after shock รุนแรงยังไม่แน่ใจอะค่ะ แต่การสั่นๆนะคะตลอด
ค่ะ แล้วคาดว่าสถานการณ์ล่าสุดนี่จะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ยังอยู่ในพื้นที่อันตรายออกมาเพื่อที่จะให้มากลับเข้าสู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือว่ากลับมาประเทศไทยได้หรือไม่คะ
ก็ตอนนี้กำลัง
ตอนนี้กำลังอพยพค่ะ ส่วนคนที่อยู่ในเบปปุนะคะก็อยู่
พยายามออกมาจากเบปุ
ใช่ค่ะ
ออกไปตรงฟุกุโอกะก่อนนะคะ
ใช่ค่ะหรือไม่ก็อยู่ในที่สูงที่สุดให้ได้ค่ะ
เพราะตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ลี้ภัยอะค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่ที่บ้าน
ไม่มีใครอยู่ที่บ้านหรือหอตัวเองแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขายังไม่แน่ใจในเรื่องความปลอดภัยยังไม่มี confirm อะไรแต่เขาบอกว่าให้อพยพจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด
ค่ะเบื้องต้นสอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านได้รับความปลอดภัยนะคะ ล่าสุดมีข้อมูลจาก Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวนะคะประเทศญี่ปุ่นโพสต์ข้อความระบุว่าสถานทูตได้แจ้งรายละเอียดรถที่จะนำคนไทยในจังหวัดคุมาโมโตะออกนอกพื้นที่มายังจังหวัดฟุกุโอะในวันนี้นั่นก็คือสถานที่แรกก็คือเป็นรถที่จอดบนถนนระหว่างห้องสมุดมหาวิทยาลัยกับตึกเซงกังกุเคียวอิคุแคมปัสคุโรคามิคิตะมหาวิทยาลัยคุมาโมโตะ จะรับในเวลาเที่ยงครึ่งจะมีอาสาสมัครนะคะชื่อคุณนานาเซ ทาเคนากะหมายเลขโทรศัพท์ 09049809596 จะพูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นจุดติดต่อก็คือจะเป็นจุดรับส่งรถนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการแจ้งด้วยว่าเพื่อรับผู้ประสบภัยจะแบ่งออกเป็น 3 จุดด้วยกันจุดแรกก็คือเปปปุอารีนาเวลา 12:30 น.รถบัสโดยสาร 4 คันด้วยกันรับผู้โดยสารทั้งสิ้น 200 คนเบอร์โทรศัพท์ 0977212323 จุดที่ 2 ก็คือโรงเรียนประถมศึกษายุฟูอินเวลา 12:30 น.รถบัสโดยสาร 1 คันรับผู้โดยสารทั้งสิ้น 50 คนเบอร์โทรศัพท์ 0977842031 ผู้ที่จะประสงค์มารถโดยสารนะคะให้นำเฉพาะหนังสือเดินทางและสิ่งของมีค่าติดตัวมาที่จุดดังกล่าวตามที่กล่าวไปแล้วเพื่อเดินทางมาที่ฟุกุโอกะเพื่อขอรับความช่วยเหลือในขั้นตอนต่อไปถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงสถานเอกอัครราชทูตก็จะแจ้งให้ทราบทาง Facebook ต่อไปค่ะ